ลองวิ่งไปเลยรอบหน้า
โอ๊ยไอ้บอลไม่ได้ถ่ายแบงค์ไอ้บอลไปถ่าย
ไม่ใช่มึงพี่แค่ตรงนี้ก็หันกล้องไปดิ เนี่ย
ใครให้ใครให้มึงสเต็ปไปตรงนู้นน่ะ
แล้วตรงไหนมันมีมุมยิงมันก็มีแค่ตรงนั้นน่ะที่ยิงได้ ไม่ลงไอสัตว์ ไม่เห็นจริงเหรอ
ฮะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็น
โอ้โหทำไมไม่
ไม่เห็นลูกสามอ่ะ
ดูตรงนี้ไปดูตรงนี้ใช้ตาดูตรงนี้ดิ
เพราะมันเกมมันตื่นเต้นอ่ะ
โอ้โห บังกล้อง โอ้เสียใจว่ะ
พี่ด่าเลยพี่ด่าเลย
โอ้ยด็อก
ไม่เห็นจริงหลุดหลุดหลุดไปก้าวเดียว
แล้วทำไมแบบโอ้โห
สามลูกติดเลยอย่างเท่อะ
น่าเห็นจ่ายร้อยสิบบาท
เพราะอาทิตย์นั้นมึงจ่ายไปแล้วไงกูไม่มา
พี่แม่ที่หน้ากลับที่เดิม
เดี๋ยวโทรโทรถาม ไม่โทรเลย
แต่ชอบตรงนี้นะ
โอ้โหไกลอ่ะ
แต่ไกลรถติดด้วย
เหี้ยรถติดชิบหาย
เพราะว่าตรง ตรงนี้ใกล้ร้านนวด
เจ็ดพี่
ใกล้ร้านเบียร์
อ๋อเวลาปักหมุดเขาจะได้รู้ว่าอยู่อยู่สนามบาสได้
มันมีที่รอพี่ตรงนี้
มันยากตรงไหนวะถ่ายให้โดน
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
หยุดปะ
หงุดหงิดดิ
เออมึงกด stop ดูก่อน
เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านจะได้ด่าถูก
เหมือนจะไม่จะเหมือนจะไม่ไม่เห็นนะจำได้เห็นแบบเห็นมือผมมา เห็นมือผมอย่างเงี้ย
แล้วก็สะบัด เฮ้ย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 
เหมือนเปล่าดีเพดู เหงื่อกูหวานเนี่ยวะเลียใหญ่เลยอ่ะ
มันชอบเขา มันชอบเค็มๆข้าวๆเหมือนผมแหละ
จริงไหมเนี่ย เลี่ยเลยเนี่ย
ชอบเค็มๆคาวๆ
เอาน้ำไม่กินก็ไม่ได้กินนะ
แม่งอ้วนเหมือนเจ้าของแล้ว
บูมชอบขาวๆนะบูม
โอ้ยสวย
เฮ้ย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  ถนัดซ้ายจริงปะเนี่ย เฮ้ย ลุงจ๋า
เฮ้ยกูอยากทำยูโรแบบไอทีว่ะ
อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเดี๋ยวก้าวเกิน
อยากทำยูโรแบบไอทีว่ะ ตาหน้าเอาเลย ขาดพอ
อัน
เอ้ยโคตรแรงโคตรแรง
เนี่ยขยันชิบหายสัตว์
ตอนนี้ผู้เล่นบาสเช้าเกินครึ่งนะฮะ เหมือนเราสองตี้มารวมกันตี้เมธานีกับ ตี้พัชรัตน์
เออ แต่เลไม่ดี อย่าสปีด โอ้โห
เอออยากอยากอยากทำที่นี้ท่านี้ว่ะ
ย เฮ้ย เฮ้ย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 เก่งเฮ้ย มีกล้องนะเว้ย
ชัดเลย
มีกล้องนะเว้ยมีกล้องนะเว้ย มันเรียนรู้มาจากเพจเพจหนึ่งอะ
รับมือกับตัวดีเลยเอา
คิดว่าเป็นเพจดังแล้วจะทำเฮียอะไรก็ได้เหรอ แรง เย็ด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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หายสองคน
เบอร์จัดเลยสัตว์ ไม่ให้แปลงมา
นี่แบงค์ได้เ
อืม
แบงค์หนึ่ง
อืม
เฮ้ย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  ออกไปยิงออกไปยิง เชี่ยแบงค์เข้าน่ากลัวจัดไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนเช้าอ่ะ เขามาเล่นตีที่นี่กัน ที่ที่
เอาเหรอ
ว่าเขาหายไปไหนกันหมด
เอาใครบ้างอ่ะ
ที่เห็นก็มีก็ พี่หนุ่ม พี่
โอเคสวย
แอร์เนี่ย
แบ็คโดครัส
ไม่น่าได้ คงจะเหมือนเดิม สไตล์พี่ก๊อฟไม่สไตล์เราก็จะเอากด ถ้าเราจะมาเล่น
เบี้ยว วิ่งไปเด้ เหี้ยหน้ารับบาสไอ้สัตว์
บอกตะโกนที่ไปทำอะไรมา
เย็ดมา
โอ้ย
โอ้ยสวย
โอ้ยอ่ะ